สวัสดีครับ เจอกับพี่ไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Tyme to See the World episode ที่ ห้า ซึ่งห่างหายไปนานมากเลยนะครับ กลับมาอีกครั้งตอนนี้อยู่ที่เอ่ออังกฤษนะครับ จริงๆก็อยู่ตรงบริเวณของสกอตแลนด์นะครับ เป็นไฮแลนด์เมืองอินวาเนสนะครับอินวาเนสเนี่ยข้างหลังนี้จะเป็นเอ่ออินวาเนส Castle นะครับ ซึ่งสวยงามมากเลยอยู่ตรงบริเวณของแม่น้ำนี่ เยี่ยมเลยนะครับ อันนี้อยู่เอ่อประมาณเวลาสองทุ่มกว่าแล้วนะครับ ก็ยังดูฟ้าใสสว่างอยู่เพราะว่าพระอาทิตย์ตกเนี่ยช่วงซัมเมอร์ก็ประมาณสี่ทุ่มนั่นเองนะครับ ก็เที่ยวสคุ้มเลยอ่ะวันนี้ก็มาพูดถึงกันสักนิดนึงไหนๆมาอังกฤษช่วงนี้นะครับ วันนี้ก็ประมาณวันที่ เออวันนี้วันที่สามนะครับ อังกฤษเองเนี่ยจะมีการเลือกตั้งเอ่อนายกรัฐมนตรีนะครับ เลือกตั้งครั้งใหม่เนี่ยในวันที่ แปด ที่จะถึงนี้นะครับ ก็เลยพูดถึงอังกฤษสักนิดนึงประเทศอังกฤษเนี่ยจะลักษณะของการปกครองแบบประชาธิปไตยนะฮะซึ่งเอ่ออยู่ในระบบของรัฐสภาหรือ parliamentary system นะครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะเอ่อ รูปแบบคล้ายๆกันกับประเทศไทยของเราเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนึกถึงประเทศไทยเราก็จะเห็นการปกครองของอังกฤษ เพราะว่าเราเนี่ยได้รับอิทธิพลการปกครองเนี่ยเลียนแบบมาจากทางฝั่งของอังกฤษนั่นเองนะครับ นั่นก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเลือกผ่านเอ่อระบบของสสก่อนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสสของพรรคไหนที่เอ่อได้รับการเลือกตั้งเข้าไปอยู่ในสภาเนี่ยนะฮะมากที่สุดนะหัวหน้าของพรรคนั้นก็มักจะนะฮะได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งพรรคการเมืองเด่นๆเลยของประเทศอังกฤษก็จะมีอยู่ สองพรรคนะครับก็คือพรรค Conservative แล้วก็พรรค Labour นะครับซึ่งตอนนี้ Conservative หรือเราจะเรียกว่าเป็นพวกของ Tory เนี่ยนะฮะก็จะนำโดยเอ่อนางเทเรซาเมย์นะฮะก็อดีตนายกรัฐมนตรี ของอังกฤษนะครับในปัจจุบัน แล้วก็อีกคนหนึ่งนั่นก็คือนายเจเรมีโคบินนะครับซึ่งตอนนี้กลายเป็นว่าเอ่อนายเจเรมีเนี่ยก็คะแนนนำ คะแนนเสียงเนี่ยนำอยู่นะครับก็ต้องดูต่อไปว่าจะยังไงต่อนะเนื่องจากว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเทเรซาเมย์ก็เอ่อมีการพูดคุยนะฮะเจรจาในเรื่องเกี่ยวกับการจะออกจากนะครับ <clears throat> กลุ่ม อี ยู หรือว่ากรณีของ Brexit นั่นเองนะและคิดว่าน่าจะออกแบบ hard Brexit ซึ่งตอนนี้ก็เป็นกระแสอย่างสูงยิ่งเลยในประเทศอังกฤษนะครับแต่ว่าก็หลายๆ คนตอนนี้เนี่ย ก็เหมือนจะจะเทคะแนนไปยังนายเจเรมีโคบินพอสมควรเลยนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับวันที่ แปด นี้แล้วนะตอนนี้ก็คลิปค่อนข้างยาวแล้วลาไปด้วยเอ่อบรรยากาศสวยๆนะครับของ เมืองอินวาเนสนะครับ อันนี้เป็นไฮแลนด์แล้วนะครับ เป็นไฮแลนด์ของสกอตแลนด์ ซึ่งก็ก็ก็จะเทียบได้ว่าแทบจะเหนือสุดแล้วนะครับของเกาะอังกฤษ อ่าบ๊ายบาย